ไอ้ตองเอาเพลงเอาเพลงที่เขาแบบ
เปล่า
ไอ้ปาก
ของเรื่องนี้ต่อ
ไอ้ปากไอ้ปาก
อืม
นี้ไอ้ป่ามด้วย
เอาเพลงเอาเพลงที่เขาฟังกับประกาศปะ
ฮะร้องเพลงเผลอ
ติดฝนเหรอ
ฮะโอ้โหโอ้โหไฟไหม้อีกแล้ว
ไม่ใช่
มัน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 นะครับพี่
ใจ
ไฟก็เลยไหม้หน่อย
มึงดูคนอื่นเลยค่ะร้องเพลงเพลง
แต่ก็คือ
กุหลาบแดงเด้ กุหลาบแดงเด้ได้อยู่บอกกุหลาบแดง
ไอ้ปากฟังได้ ไปร้องอยู่ตอนนี้
ผู้เลิกเป็นหมอลำแน่กุหลาบแดง
ไม่มีเลย
กุหลาบแดง
อ๋ออันนี้ก็
เป็นไฟฉายอยู่บอกเยอะก็พอนะต้อง
อ๋อ นี่ค่ะหมอลำ
เห็นมาเห็นหงอยู่บ่ปิ้งมาเป็นไฟ
อืม
ไฟหมูมันน่ะไฟฉาย
ไม่ขาย
ไม่ ต้องเป็นแล้ว
เฮ้ยเห็นหงอยู่เห็นหงอยู่
ฉายก็ได้ไฟฉาย
เออเออปาก
เห็นอยู่เห็นอยู่
ไฟฉายตัวนั้นก็ได้
บ้านนาไอ้ตอง
เอ๊ะไม่ต้องอาม่าก็ได้
เหลือไม่สาย
ไม่ต้องเอามา
ไม่ต้องอาม่าก็ได้เห็นอยู่
ตัวนั้น ตอง
โอ้
ตอง
โห
เอาคุณน่ะเขายืมนะ
ไอ้ตองเห็นใหม่ดิปิดนั่นเลยวะ
เบล
อันนั้นมันใหญ่
ไอ้ตองเห็นใหม่ดิ
เห็นอยู่เห็นอยู่ไม่ต้องอาม่า
ไอ้นาเบล
<coughs> เห็นอยู่
ปิดจะเห็นขาวๆนั่นแหละลูกนะ
นี่ลืม
ไม่ต้องอาม่าหรอกครับแล้วก็คำนวณนะครับครับนี่ก็ปนัยยานะครับหัวใจบวกบวกเอ้ยหัวใจตาโตนะครับ
มันยังมันมีอะไรไม่สายบ้าง
คำนวณก็หัวใจตาโตนะครับ
ได้บอก มันเห็น
จบ
ครับนี่ก็สู้ๆนะครับคำนวณก็หัวใจตาโตมานะครับ
ไอ้ตอง อะไร
ครับนี่ก็ภาษาอังกฤษนะครับสอเสือนะครับ
ตุ๊กตา
อ๋อสอเสือบอก
แอนนาเบล
สิ ครับแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับหัวใจบวกบวกนะครับครับนี่ก็การนะครับ
เอามาได้ไหม เจ๊บอก
สวัสดีครับนะครับ
อยู่บ้าน
เจ๊ก็บอกอันนี้ค่ะ
อ๋อการจำปาดงนะครับสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันครับ
วันวันนั่งอยู่
ประจำบอก
เก่งจริงเลย
โอ้ยหมูก็ไฟไหม้แล้ว เอฟ ซี
ที่ส่งมา
ครับแล้วก็กัญจมนนะครับ
ร้องเพลงอะไรเป็นบ้างคะหลายเพลงอยู่
อ่ะเดี๋ยวไฟไหม้อีกแล้วโอ้ย
ร้องเพลงอะไรเป็นบ้างคะ
โอ้ยไหม้ดูแท้เลย
เช้าต้องหน่อยแล้วค่อยอ้ายต้องหน่อยแล้วค่อยอ้ายร้องเพลงอะไรเป็นบ้างคะ
เออเอาเอาตะงอยค่อยอ้ายบ่
ปิดจอยจิตเพลงมีหลายเพลงอยู่ แต่จำไม่ได้ เออเอามาละ เนาะ
เอาตะงอยค่อยอ้ายบ่เอา
ร้องได้นะ
เอาเบิ่งหนู
เดี๋ยวปหนึ่งก็ยัง
ขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับสี่สิบเก้าล้านดวงใจนะครับ เอฟ ซี
กินอยู่ เร็ว
โอ้
เตอร์ชัด
โอ้ยเดี๋ยวไปเฝ้าหมูก่อนนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าไฟก็ลุกอีกแล้วโอ้ย
เออลืมในโรงเรียนอ่ะอนุบาลไม่คนชื่อปีเตอร์
ปีเตอร์กินยากเหรอ
อนุบาลมาใหม่ปะ ปีซับเอ้ยมาเลยครับ ตัวที่ชอบปีในห้องน้ำปีซับ
ไฟลุกอีกแล้วไฟลุกอีกแล้ว
มาใน
มันมันโพด
ลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดูปะการังน้องจะพาพี่โต
อ้าวดังๆกว่าหน่อย ดังๆขึ้นหน่อย
แล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลงโนราเดี๋ยวงานทับ ตาซื้อสร้างประเพณีไปขอพรไอ้ใจทุกใจวัดเจดีย์ขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไป
อ่ะโยกด้วยโยกด้วย โยกด้วยเนี่ย
ว่าโอ้ ว่าโอ้
ละโอ้ อ่า
พร้อม ดังๆเด้อ
เออเจ้าเจ้า
ดังลั่นบานเลยนะ
โอ้โหเอาไม่สิ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปนี่เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะให้ร้องทีละคนทีละคนนะ
เพลงเพลงที่เราชอบเต้นอยู่บ้านที่
อ่า จะมาร้องนิดเดี๋ยวจะให้รางวัล
ก็เลยไปก็เต้นอยู่
เอาเพลงที่เธอร้องก็ได้อันอยุโรงเรียนอ่ะ
สาวยุคใหม่
เดี๋ยวจะให้รางวัล
เพลงอะไร
ก็อัน
ชวนกันมาต่อแถว
อัน เพลงเขาเลยว่าที่แอมเขาร้องอ่ะ
ยืนเรียงหน้ากระดานออก
เอาอีกเอาอีกเพลงอะไรบ้าง
แม่
บ้านสะ
ไอตัวที่เธอร้อง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มีมีเพลงอะไรบ้างเอาอีก
ที่เห็นที่พี่โจเคยซ้อมร้องอ่ะแล้วเข้าไปร้อง
ใส่ใจได้แค่มองนะ
เออ
ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งตา
โอ้ยหมูนี่ก็ไฟไหม้ตลอดแท้ เอาร้องให้ เอฟ ซี ฟังหน่อย
มา
พาไป
เอาเพลงที่น้อง
เ
เที่ยว
ลองฟังก่อน
ฮ้ยคือไม่ดีแท้เฮ้ย
พอก่อนมา
สิพาไปเลี้ยง
โอ้ไม่ดีแท้
อ่ะดังๆเด้อเงี้ยเงี้ยเงี้ย
ควายไม่ได้
จะรู้ว่าตอนที่กันร้องสิพาไปอย่างกันกันเน้นคำว่าควายเลย
มึงจะขยับเข้าไปทำไม
สิพาไปอย่างควาย
อืมโอ
ควาย้แบบอ่อนทั้งก็พูดมามา จะเริ่มร้องแล้วกันน้องมาเสียงดังๆเลย หนึ่งสองสามน้องจะพาพี่ลง
น้องจะพาเที่ยวใต
ตาย
้ไปเที่ยวทะเล
นั่งเรือ
นั่งเรือลงเว
ลงเรือ
ดังดูปากการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึก
อ่าโยกหน่อย โยกหน่อยหน่อย
ทุกวันแล้วไปนั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลงโน
แล้วไปนั่งชมจันทร์
โอ้
รา
ไฟไหม้
เที่ยวงานชามตาชื่อสร้างประเพณีไปขอพรไอ้ไข่ทุกใจว่าเจดีย์ขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไป ว่าโอ้ ว่าโอ้
โอ้แจ๋ว
ต่อไปเพลงเธอเด้อ
แจ๋วแจ๋วตบมือให้ตัวเองหน่อย เออ
ดังๆหน่อย ใส่ใจ
ตัวพรเงี้ยดิ
เอาพอนค่อยอ่ะ
อ่ะ เอาอีกเอาอีก
ใส่ใจได้แค่มอง
เอาทีละคนปะล่ะ
เอาอีกเอาอีกเพลงอะไรได้บ้างเอาอีก
มาหนึ่งสองสาม
ใส่ใจได้แค่มอง
ใส่ใจ
ใส่มองได้ทั้งตา ใส่ใจไอ้นี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย
ยังยัง
และไอ้ก็สัญ้ญาว่าจะไม่เพียงแต่น้องนะ
โอ นะครับอันนี้ก็เด็กๆก็กำลังม่วนๆนะครับซี
แต่แล้วว่า
นะครับอันนี้ก็อ่า
หลายมากของ
เพื่อนๆน้องตองน้องพลอยน้องปายน้องปาล์มนะครับซี อ่ามาเจอกันแล้วนะครับนานๆเจอกันสวยละวันเอาเลยนะครับซี
ที่
อันนี้จะเป็น
โอ้
เพียงเจ้า
คนเดียวตลอดเล
ครับแล้วก็ประดิษฐ์นะครับ
ย ใจเย็นๆ
หัวใจตาโตนะครับ ครับแล้วก็เพราะมากๆเด็กๆสู้ๆ
จำไม่ได้อ่ะ
เพลงอะไรต่อ
<laughs> ครับแล้วก็มะลินะครับอันนี้ก็น้องตอง
ข้าวโมงแล้วบอ
เออแล้ว
นะครับ มากกอกเลย
มาตก
เมื่อแล้ว
จ้านะครับครับน้องตองมากกอกครับดูสิ
อยากได้เพลงเธอ เพลงเธอต่อ
นะครับ แล้วก็
เธอฟังเอง
มาอยู่ที่บ้านคุณย่านะครับ อยู่ที่บ้านคุณย่าคุณแม่ของลุงหว่างนี่แหละ
ร้องเป็น เพื่อนเพื่อนที่โรงเรียนน่ะชอบร้องแล้วก็
นะครับเพราะว่าบ้านของลุงหว่าง
แล้วก็พูดอะไรอย่าง
มันมืดตึ๊บครับ เอฟ ซี เพราะว่า
ฟ้ามา
เออเขามาเอาว่านั่นแล้วนะครับ เอฟซี
แล้วบัดนี้
เขามาเอาหม้อ
บัด
ไฟของลุงหว่างไปแล้ว ลุงหว่างไม่ได้จ่ายตังค์ครับ
เอิ้นเจ้าสมู
เอฟซี <laughs> เอาร้องเพลงอะไรได้
ช่วยไทยขานอนเป็นเท้าลกแม่เน่าใส่ลายไฟเขาสายยงยัง
มาฟังเพลงก่อนนะครับ
ยงยังหน่วยนาไทยว่า
เอฟซี โอ้ยไฟไหม้อีกแล้ว
ป้อมเจ้ามา
เราไม่เป็นแรปนะ
มาลืมถึงเท่าว่าเป้าละเสาละเท่าละแก่ละลุยละลังละเล่าละแลละลุนละลุนละลีละละละไลละละไลละละละยนละยอบละยอละยาละยนละเยละยนละยาละยนละยอบละยะละยา
โอ้โหกลิ่นหอมปุ๊บเลย น้องสิพาไปลงใต้ น้องสิพาไปลงใต้
หลายว่า
จำจำได้แค่คำที่มันไม่
ไปเที่ยวทะเล
เอาเพลงอะไรต่อ
ผมคิดรถนะ
โอ้ยลุงหว่างก็คงไม่ได้นั่งแล้วล่ะ เอฟ ซี เพราะว่า
ต่อเพลงที่
ไฟมันลุกตลอด โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
ติดเธอไว้ติดเธอครับ ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม
ฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม
ถ้าเธอไม่รีบไป
ถ้าเธอไม่รีบไป
ฝนยังไม่จางหยุดเย็นแล้วไม่สบายอยู่ก่อนไหม
ฝนยังไม่ส่ง ไปอยู่
ติดเธอไม่ไหว
ติดเธอไม่ไหว
เอาดังๆหน่อย
วนดูหน่อย
เธอ
เออ
เอาเพลงเธอต่อ
เอาดังๆอีกหน่อยนึง
เพลงเธอ
ไฟไหม้เลยว่าเปลี่ยนทุกเลย
ยักแล้วมันยังมากูบอก
นะ เพลงเธอต่อ
น้องสิพาไปลงใต้ไปเที่ยวทะเล
เพื่อมาใช้เอาเรื่องค่อยเอาอีก
เออ
โอ้พ่อร้องบ่ได้เลย
นะทงน้อยน้อง
เปรี้ยวได้อยู่
ครับอันนี้ก็มะลินะครับครับอันนี้ก็ภาษา
ร้องตามก็ได้
ใจบอด
อังกฤษนะครับ
อุ้ยอันนี้
น้ำนะ
เอนะครับ
ร้องตามก็ได้
ตกเอว
อันนี้ค่อยค่อยค่อยฟังเลย
แล้วของน้ำเท่าไร
ครับแล้วก็
สองสาม
ใจ
หัวใจ
นะทงน้อยน้องแข่ง
ตาโตนะครับ เอาให้ฟังเพลงก่อนนะครับเอฟซี
อยากให้อายเข้ามาซอยน้อง
ของน้ำเหมือน
อยากให้ลองปล่อยน้ำใส่น้าน้องแน่
หน้าบ้านตึกวงก่อน
ปีนี้น้ำก็แรงน้ำก็แรงน้ำก็แรงแข็งแรงหักแต่น้องหักแต่น้องหักแต่
น้ำ น้ำ
เอาดังๆหน่อย
น้อง รอ
เอาดังๆอีก
น้องตาดาน้องต้องการน้ำหน้าทงน้อยที่แม่ให้มา
เอ อ ไม่ต้องเกรงใจแล้วบ้านเราตำรวจไม่จับ
ปั่นคันนาจนว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่
ปั่นคันนาก็ว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่
ยังบอกเคยได้ว่าไทย รอแต่อายเอาไทยเข้ามาดันดันดัน นั่งลกหญ้าไปวันวัน
ยกหน่อย ยกหน่อย
ถ้าแต่สำคัญฉันขอได้กันความจริง หอดฤดูที่ทำกิน เอากาปากลงดินบ่ได้
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
สิให้อ้ายเฮ็ดจังใด สิให้จังไปปล่อยน้ำใส่หน้าน้อง
<laughs> เอาเอาเอาดัง
สิเอาน้ำก็ร้ายสำใด บอกมาไวๆอ้ายพร้อมจะปล่อยน้ำ
ๆโอ้เพราะจังเลย
ไป
เพราะจังเลยเพราะจังเลย
ไปน้ำใส่น้ำน้ำนาตามฤดู นึกว่าเพลงอีกเพลงหนึ่ง
เอาต่อเอาต่อ
อายอายจ้าขยับเข้ามาปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
โอ้แจ๋วแจ๋ว
น้องน้องจ้าป้าคือคักแท้หน้าน้องคือใหญ่คักแท้ หน้าชมเลยหน่อยแค่ขาดคนดูแล ไอสิอาสาคนคอยเทแคร์ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อย
โอ้โหนักร้องทั้งหมดนะครับ เอฟซี
ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
โอ้ยนักร้องสามสี่สาวนะครับ เอฟ ซี
สามสี่สอง
<laughs> เพราะเพราะเพราะ
จำต่อ ไหนก็เพลงเหลือต่อขึ้นดู
เออเพราะมากๆเลยครับ เอฟ ซี
หาเพลงเอา
เดี๋ยว
โป๊
เดี๋ยวก็จะได้กินข้าวตรงนี้แหละ เอฟ ซี
นั่งพับเพียบคือผ้าพับไว้เป็นสาวสไตล์ คนราชสตรี แต่มือนี้อดใจบ่อยู่ได้ว่าเห็นผู้บ่าวรูปหล่อคือคักแท้นอ
มันจะมืดตึ๊บหน่อย
ติดต่อให้แน่ กลับมาถึงยิ่งลูกศรปากลงกลางใจสิเฮ็ดจังได้ ห้ามไว้ก็บ่อยู่
อ้าวยกหน่อย
เป็นตาฮักปานนี้ให้เธอรีบมาส่งได้บ่จะซื้อใส่หนอ ยี่ห้ออิหยัง เป็นตาสั่งเอาให้ผู้สาวหลายหนูกะบ่วันมาแลกเป็นรายการ
ไม่ได้ยำหรอก เอา
เฝ้าทำคะแนน อยากมีแฟนคืออายเว้าแบบบ่อายคนนี้หนูมาขอเอิ้นที่รัก ได้บ่ ใจมันเต็มบ่เป็นจังหวะยามสบตากับอายคนรอคนนี้หนูขอ คนนี้หนูมา อยากได้อยากได้
จำได้แค่นี้แหละ
โอ้แจ๋วแจ๋วตบมือให้ตัวเองหน่อย โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หนังสือเล่มเก่านะ